Walk with God คริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว โลกต้องการถ้อยคำที่ถูกกาลเทศะ สุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 11 ถ้อยคำที่พูดถูกกาลเทศะเหมือนผลแอปเปิลทองคำล้อมด้วยเงิน ในยุคที่เสียงมากมายกลบเสียงของพระเจ้า เสียงของสื่อ ความคิดเห็นจากผู้คน ความโกรธในโลกออนไลน์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังคงมองหาคนที่ยินดีจะพูดถ้อยคำที่ถูกกาละ คำที่เต็มด้วยความจริง ความรัก และฤทธิ์อำนาจจากสวรรค์ ไม่ได้พูดถึงคำพูดทั่วๆไป แต่มันพูดถึงคำที่ออกมาจากริมฝีปากของผู้ที่ได้ยินจากพระเจ้า คำที่สามารถเจาะจิตใจของผู้หมดหวัง และยกคนบาปขึ้นจากความมืดมิด เป็นคำที่ได้รับการฉโลมด้วยน้ำมันแห่งพระวิญญาณ เป็นเหมือนผลแอปเปิลทองคำ มีค่า งดงาม และไม่ใช่คำพูดที่หาได้ง่าย เราไม่สามารถเรียนรู้เพียงภายนอก แต่จากการทรุดตัวลงต่อพระพักตร์พระเจ้า ร้องทูลด้วยน้ำตา เพื่อให้ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ นักเทศน์หรือคริสเตียนที่มีคำเช่นนี้ ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ผ่านเตาไฟแห่งการสวดอ้อนวอน ผู้ที่ยอมให้พระเจ้าหักเขา ละลายเขา และปั้นแต่งเขา วันนี้พระเจ้ากำลังมองหาคนที่ยินดีจะพูดคำที่เปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่คำพูดที่เอาใจคนหรือประจบประแจง แต่เป็นคำที่ตรงไปตรงมา เป็นคำที่ปลุกวิญญาณ เป็นคำที่มาจากใจของพระเจ้าไปสู่หัวใจของมนุษย์ อย่าใช้คำของคุณเปลืองไปกับเรื่องไร้สาระ จงให้พระเจ้าชำระปากคุณ และอธิษฐานว่า พระเจ้าขอให้คำที่ออกจากปากข้าพระองค์ เป็นเหมือนแอปเปิลทองคำในตะกร้าเงิน เป็นคำที่รักษา เยียวยา และปลุกให้ฟื้นคืน พระเจ้ายังทรงใช้คำพูดเล็กๆ จากคนที่ยอมมอบชีวิตให้พระองค์ เพื่อสร้างการปฏิวัติในวิญญาณได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องค่ะ